1 นาทีกับกปถ.
บริเวณวงเวียนถือเป็นจุดเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย โดยเฉพาะวงเวียนขนาดใหญ่ ซึ่งต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ เทคนิคการขับรถเข้าวงเวียนที่ปลอดภัยนั้น ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด โดยให้รถในวงเวียนไปก่อน เมื่อเห็นว่ารถว่าง จึงให้สัญญาณไฟเลี้ยวแล้วค่อยๆขับเข้าวงเวียน โดยให้ยึดเลนที่มุ่งไปยังทางที่ต้องการไป แต่เมื่อถึงช่วงใกล้ทางแยกที่มีเส้นแบ่งช่องจราจร เพื่อเข้าถนนอีกเส้นหนึ่ง ที่นับว่าเป็นช่วงการขับขี่ที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นอย่างมาก ผู้ขับขี่ต้องเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวก่อนเปลี่ยนเลนอย่างระมัดระวัง หากเห็นว่ากระชั้นชิดเกินไป เนื่องจากมีรถขับตามมามาก ยังไม่สามารถเปลี่ยนเลนได้ ให้ขับไปวนในวงเวียนอีกครั้ง แล้วจึงวนกลับมาจุดเดิมเพื่อรอจังหวะที่เหมาะสม โดยต้องไม่ขับเบียดหรือปาดหน้ารถอื่นในระยะกระชั้นชิดนะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก